สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Cat วี ทู นะครับ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปเราไปดูเกมอะไรดีกว่าครับ มา เราเล่นในผ่านเกมนี้เราเล่นผ่านในแอป Joy นั่นเองนะครับ ก็ก็เลื่อนเลื่อนอะไรปุ่มต่างๆ ก็คือลูกกลิ้งซ้ายขวานะครับนะประมาณนี้ Enter คือกดเข้าไปนะ Escape คือกดกดย้อนกลับนั่นเอง Z ก็คือกด Enter เหมือนกัน X ก็คือย้อนกลับนะฮะ อันนี้เข้ามาเนี่ยเราให้มันเขาบอกว่าให้ให้เลือกชื่อเรานะ ให้กด enter ไป แล้ววิธีลบชื่อเนี่ยให้กดตัวเองนะครับ X มันก็ลบชื่อเรานะเอ้ยแล้วก็กด enter อ่าประมาณนี้ตั้งชื่อไปแล้วก็ลงลงเลื่อนลง แล้วก็กด Z หรือ X ก็ได้นั่นเองนะครับ นี่เราได้เจอตัวสวัสดีขอบคุณที่เล่นเกมนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันของเอออันนี้เป็นเวอร์ชันศูนย์จุดหนึ่งเอ้ยศูนย์จุดสิบเก้าจุดหนึ่งนั่นเอง อ่า อะไรต่างๆนะ อันนี้ก็บอกว่า เอฟ หก อะไรอะไรต่างๆ อ่า key full screen อะไรอย่างงี้นะครับ แต่เราเล่นในมือถือนะ เออ ก็ไม่ต้องสนใจ Content กด Control อะไรอย่างงี้ อ่า นี้ อันนี้มันถามว่าเราจะให้ เอ่อ ตัว ถ้าเดาน่าจะเป็นตัวเอก ก็คือคุณแม่เรานะครับ ว่าคนนี้จะเป็นคุณแม่เราไหม หรือไม่เป็นอาจจะเป็นคุณป้า หรือเป็นญาติห่างๆอะไรอย่างงี้ครับ แต่เราเลือกด้านบนนะ ให้แนะนำว่าให้เลือกด้านบนนะ กด Enter ไปเลยครับ กดนี้ R O C อะไรต่างๆ อ่า ขอให้โชคดีอะไรอย่างงี้ อ่า จะ skip ไหม หลายคนก็ ถ้าคนไม่อยากเสพในเรื่องก็กด skip ไปได้เลย แต่ผมจะกด play นะฮะ มา เริ่มนะฮะ ขอให้มีความสุขนะ คุณกระดูกนะ เออ มาเปิดมานะฮะ ก็ถามว่า เออ พวกเราเนี่ยอยู่อาศัยด้วยมีครอบครัว เอ้ย ยังไงวะ พูดยังไงดีวะ คือครอบครัวเราแบบแยก แยกทางกันประมาณนั้นมั้ง เออ ประมาณนี้นะ แยกทางกับแม่ แล้วก็มีพี่สาวหนึ่งคนนั่นเองประมาณนั้น เออ อาจจะพูดงงๆหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้ก็เวลาดึกแล้วนะฮะ เออ อันนี้ก็คือพระเอกคือหรือตัวเรานั่นเองบอกว่า เราไม่ได้เจอแม่มาประมาณสองปีแล้วนั่นเองประมาณนั้นนะครับ นะ ฉันรู้อะไรอย่างนี้ทาง for สองปีอะไรวันนี้ เออ เรื่อยๆ วิธีกดข้ามกด Control Let นะฮะ กดไปเลย มันก็ข้ามเร็วๆให้นั่นเองนะ มา ลงรถมาละ มา เราก็เดินฮะ เดินตรงไปฮะ มันก็ขึ้นว่า chapter ไอ้อะไร story by ฮะเนี้ย อืม โอเค maybe อะไรนี้ ประมาณนี้ ที่ ที่ไหนอะไรประมาณนั้น เออ นี่ อ่ะ เดิน อันนี้เราก็แค่กดเนื้อ เนื้อเรื่องพูดนะฮะ อันนี้ เดี๋ยวมันเดิน เอ้ย เดี๋ยวมันเดินให้เองนะ อืม ก็กดฮะ ในเรื่องอาจจะเล่าไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับนะ ก็ผมบางคำก็แปลไม่ออกนะเออ เกมนี้ก็เพิ่งเล่นด้วยนะอยู่ๆเนี่ยอ่าก็งงๆอะไรต่างๆนะฮะ แล้วปรากฏว่าอยู่ๆฝนก็ตกนะเลยต้องรีบวิ่งเข้าคฤหาสน์คุณแม่นั่นเองนะฝนตกนะต้องรีบนะ run run นะฮะ มาอ่ะเราก็รอฮะมันก็ขึ้นว่า อะไรต่างๆชื่อเกมนะขึ้นชื่อเกมอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาอ่ะเราก็ เข้ามาเราก็ถามว่ามีใครอยู่ที่นี่ไหมฉันเฮ้อนี้เองฉันมาที่นี่อะไรอย่างนั้นพี่สาวเราก็จะมาหาเรานั่นเองนะครับนะ ก็คุยคุยอะไรต่างๆลูซี่ลูอังเคอร์อะไรกูเรียกชื่อมั่วหมดแล้ว เนี่ยอ่ะก็คุยแม่ครับมี่มาที่นี่อะไรเงี้ยเออประมาณนั้น เออมีนะฮะประมาณนั้นนี่มันตอนบ่ายอ๋อไรเฮ้เฮ้ นะประมาณนั้น เสร็จปุ๊บมันจะเกิดฉาก ซี จี ขึ้นหนึ่งอันนะต้องเซ็นเซอร์อีกแล้ว โอ้โหรุสบวกหนึ่งเลยเหรอ มึงรอรอตั้งแต่ต้นเกมเลย ก็จะมีเสียงคีย์บอร์ดนิดนึงนะฮะก็ขออภัยด้วย เราก็จะเจอแม่นะมี่อะไรเงี้ยเออ แล้วเจอฉาก ซี จี อีกแล้วนะโดนกอดหนุ่มๆไปนั่นเองนะโอ้ว้าวเลยนะ อืมอ่ากอด กอดอะโจ อือหือเกือบจะเห็นแล้วนะน่ะ ขอเซ็นเซอร์ไว้นะมองไม่ค่อยเห็นนะเอ้ยหลายคนมอง เสียใจด้วยนะต้องนี่นะฮะ นี่อ่ะ <laughs> เกือบหายใจไม่ออกเกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วอุ้ยคุณแม่ก็หน้าสวยเหมือนกันนะนี่แต่เซ็นเซอร์ด้านล่างไว้ก่อนแม่งไม่ได้มองโดนแน่นอน <laughs> เดี๋ยวกูชอบตีปีกแน่ถ้ากูไม่กูไม่เซ็นเซอร์ดี อ่ะหลังจากนั้นทุกคนก็จะแยกย้ายมาคุณคุณแม่มาทานก็จะไปเช็ดตัวละ เออเช็ดตัวบอกให้ให้เราไปเช็ดตัวที่ห้องน้ำนะ เออ แล้วเราก็จะเจอ กับผู้หญิงคนหนึ่งนะผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่แว่นชื่ออะไรไม่รู้เมท่าเมท่าเมเมทารอนไม่ชื่ออะไรวะกูเนี่ยเมท่าเมท่านะเออ นี่ก็เจอเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ อะไรต่างๆนะ นี่ก็แบบคล้ายๆเหมือนแบบ พี่สาวแต่ ยังไงวะ คนละพ่อ คือ ยังไงกูพูดยังไงดีวะคุณแม่คุณแม่ เคย เคยคบมาหนึ่งคนแล้วแล้วแล้วพ่อพ่อคนของแม่พี่พี่คนเนี้ยเออตาย วันนั้นนะฮะนี้เราก็จะฉากซีจีมองตรูด หลังจากนั้นก็เดินมาแล้วก็จี้ปากนะฮะ เราก็กดข้ามเนื้อเรื่องเลยครับ <laughs> อันนี้มันก็บอกนะครับ แล้วมันก็จะพูด อ่า ชี้ ชี้จิ้มเรานะ บอกว่าอะไรต่างๆนั่นเองนะ Storm นะ เออ อันนี้ผมอาจจะแปลไม่ค่อยมั่นใจนะ เอ้ย ไม่ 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 ไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะก็โง่อังกฤษเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ออกไปนั่นเองนะ ก็เหมือนว่าจะตักเตือนมั้งว่า เออ ก่อนมึงจะเข้าห้องน้ำเนี่ย มึงควรเคาะประตูด้วยนะ แล้วก็บอกว่า เออ เจอกันที่ห้องครัวนะ แล้วเราก็จะเดินไปตรงจุดแดงๆฮะ ที่มันติ๊บกระติ๊บกระติ๊บนั่นเองนะ กดเข้าเลยฮะ แล้วก็กด yes นั่นเองนะฮะ แล้วก็กดอ่านอะไรต่างๆไปฮะ แล้วมันก็ตืด มันเขียนว่ามี quest จะมีอยู่สามแบบนะ ก็คือสีเหลือง สีเขียว สีแดงนะ สีเหลืองนี่คือไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ สีเขียวก็คือ erotic อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ เออ อันนี้วันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ แล้วก็สีส่วนสีแดงเนี่ยคือ story เรื่องหลักเลยนะครับนะ ก็ดูไปนะ สีเหลืองก็ปล่อยๆก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ตื่นมาอีกทีก็คือน่าจะกลางช่วงกลางดึกนะฮะ เออ แล้วก็ออกห้องแล้วเราก็เดินไปที่ห้องครัวนะ ตาม ตามที่คุณอะไรอ่ะ คุณแม่มั้ง เออ คุณแม่บอกนั่นเองนะฮะ เข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอคุณแม่กำลังทำอาหารอยู่นั่นเองนะ อุ้ย หัวใจขึ้นอย่างนี้ อยากสยองคุณแม่แน่นอนนะ โอ้โห มองกลก้นอีกแล้ว เซ็นเซอร์ เนี่ยคุณแม่ก็จะ อ้าว หันมา แล้วก็ โอ้ วันนี้ แต่เสื้อคุณแม่นี่โคตรรัดเลยนะฮะ อืมก็ในเรื่องก็อาจจะคร่าวๆนะครับ ก็วิธีการแนะนำการเล่นนี้ประมาณนี้นะ เออ ก็เราเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เนื้อหาจะช่วงเกริ่นนำเนี่ยน่าจะนานอยู่นะ เออ แล้วก็กด control อ่ะ control ค้างไปเลยฮะ มา แล้วก็ออกมาแล้วนะ นี้หลังจากนั้นพี่สาวเราเนี่ยก็จะมาแนะนำเนื้อหานะ เอ้ย เนื้อเรื่องนะ อ่า สตอรี่ และคลิปวอล์กประมาณนี้นะฮะ ที่อ่านหนังสือเนี่ย มันน่าจะคล้ายๆแบบ ถ้าเหมือนหลายๆเกมที่ผ่านมาคือ รีเซ็ตเวลา คือมันไม่ใช่ รีเซ็ตเวลา ข้ามเวลามากกว่านะครับ เออ ประมาณนี้ นะ เออ อันนี้ ก็ โอ้ เห็นตูดอีกแล้ว มันเกมนี้แม่งมีแต่ตูด <laughs> มันมีแต่ตูดนี่เองฮะ อันนี้หลังจากนั้นพี่สาวเราก็จะแนะนำเรื่องห้องอะไรต่างๆนั่นเองนะ อ่า แล้วก็ดูเอาเองนะ เพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้ก็ข้ามไปเรื่อยๆฮะ ผมกดก่อนเลยแล้วกันนะ เพื่อความไว เกมนี้ก็คล้ายๆกับ อาร์ พี ไอ อาร์ พี อะไรวะ ไอ้เหี้ยกูอ่านจนลืมชื่อ M อะไรที่อะไรสักอย่าง เออ ผมจำชื่อเกม ไอ้ชื่อ ชื่อประเภทเกมไม่ได้นะ เออ ก็ประมาณนี้ มา เราก็ไปนอนนะ เพราะ quest สีเหลืองเราบังคับให้นอนแหละ เราออกไปข้างนอกเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ เออ มา ตื่น เราสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนนะฮะ เราแบบรู้สึกหิวน้ำ แล้วก็ออกห้องฮะ แล้วก็เดินมาฮะ อ่า หลังจากนั้น โอ้โห เราก็เจอฉากที่แบบ what the fuck นะฮะ ฉากที่แบบ ว้าว สุดยอดนะ ก็คือพี่ พี่สาวเราก็แบบตกใจไง เออ เราต้องเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะ เพราะตอนนี้คือแบบ ไม่น่าเลยฮะ อืม ไม่น่าให้ดูนะฮะ เราต้องเซ็นเซอร์ทุกอย่างฮะ ตอนนี้ อือหือ แล้วก็เจอตูดอีกแล้ว มึงเป็นอะไรกับตูด <laughs> เกมนี้ไม่มีแต่คำว่าตูด อ่ะ เราก็ต้องเซ็นเซอร์ทุกอย่างนะฮะ ไม่เซ็นเซอร์ เอาหน้าหมาขึ้นเต็มจอเลย <laughs> ชนะ อ่ะ นี้มันก็เดิน เราเหมือนว่าเราต้องเดินไปที่ห้องครัวนะ เหมือนเราแบบไปดูไงว่าเสียงอะไรดังขึ้นนั่นเองนะ อ่ะ เราเดินเดิน ลูซี่ก็ตามตามมา อ่ะ เสร็จปุ๊บ นี่ แต่ว่าเจออะไรไม่รู้นะ โอ้โห เราก็เจอฉาก ซี จี อีกแล้ว ไอ้เหี้ยตูดอีกแล้ว ไม่ใช่ตูดธรรมดา หวยด้วย โอ้โห ได้ ได้ค่าหัวใจไปอีกหนึ่งฮะ ต้องเซ็นเซอร์ยับๆนะ โอ้โห ไอ้พระเอกมันก็ นะ ขยันซอย ไม่ใช่ ไม่ใช่ขยันซอย พระเอกแบบ มันก็แบบโดแล้วนะ เออ หลังจากนั้น เกิดหัวใจนะ แล้วไง อ้าว แล้วอยู่พี่สาวเราก็ตกใจ แล้วก็วิ่งหนีไปเลย ไอ้เหี้ยอะไรนะ วิ่งหนีไปแล้ว อ่า แล้วก็ยืนนั่ง <laughs> ทิ้งเราให้เงียนๆ แบบอ้างว้างฮะ อ่ะ แล้วก็เดิน อ่ะ เราเดินเข้ามาตรงแบบขวาสุด ขวาซ้ายบนนะ เออ ประมาณนี้ แล้วลงมาใต้ดินเนี่ย เราก็จะตกใจฮะ แบบ อุ้ย เสียงอะไรวะน่ะ เรากลับดีกว่า เราวิ่งกลับละ ไปละ ขึ้นละ เซ็นเซอร์ยับยับละ เราต้องเดินนะ เราต้องเดินไปบอกลูซี่ฮะ ลูซี่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วประเด็นลูซี่ยังแก้ผ้าอยู่นะ ยังไม่ใส่เสื้ออีกนะ เราก็ต้องคุยกับเธอนั่นเองนะ แล้วก็กดอะไรมั่วเลยกดอันหนึ่งเลย มันขึ้น trust เราก็กดข้ามไปเลยฮะ หลังจากนั้น มันก็จะวาร์ปเข้ามาในห้องนอนเราเองเลยนะฮะ เออ ก็ประมาณนั้นนะ เราก็กดรันรันเดี๋ยวมันก็เดินไปนอนให้เองนะเหมือนบังคับนอนเลยนะอืม ก็ประมาณนี้นะ เกมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ ถ้าใครอยากเล่นก็ดาวน์โหลดได้นะแล้วก็วิธีเอ้ยอะไรอะเนื้อเรื่องถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องเนี่ยว่า มันเล่นยังไง quest นี้ทำยังไงไปดูในช่อง โจ ที เอส แซด กันได้นะก็ คลิปคือเขาเขาก็ทำแบบ ทำคลิปนี้ไปไอ้เกมนี้ไปแล้วสอนเล่นเนื้อเนื้อเรื่องเกมนี้ไปแล้วนะก็ไปดูกันได้นะเออ ผมก็เอาเกมที่แบบเออว่ามันผมไปต้อง research ก่อนว่าแบบใครทำคลิปแล้วบ้างว่าวิธีการสอนเล่นอะไรอย่างนี้มีเปล่าเอออ่ะก็ไปหาดูได้นะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะไปดูขั้นตอนการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับไปกัน โอเคครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ในการขั้นตอนการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับก็ขั้นตอนการดาวน์โหลดเนี่ยมันก็คล้ายๆคลิปนั่นแหละคือผมจะแปะลิงก์ของ Mega ไม่ก็เป็นของ Work Upload นั่นเองนะครับ หรือ Manify นั่นเอง มันมีหลายแอปอะเออหลายเว็บอะที่จะมีลิงก์โหลดนะฮะ ก็กดบันทึกเลยฮะอ่ากดบันทึกเข้าไปเนี่ยบันทึกเสร็จปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดเข้าไปครับ แล้วเราก็รอให้ไฟล์มันดาวน์โหลดนะครับหมุนหมุนประมาณ ไฟล์มันจะตกประมาณอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อย เอ็ม บี นั่นเองนะครับ นะก็ใครที่เล่นเกมนี้เหลือพื้นที่ไว้ด้วยนะ เหลือพื้นที่ท่านท่านแนะนำให้เหลือประมาณสองกิกขึ้นนะครับประมาณนั้นเพราะ เราดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จปุ๊บเราต้องแตกไฟล์อีกนั่นเองนะครับนะ ก็วิธีแตกไฟล์นะครับให้เข้ามาหน้าแอปตัวจัดการไฟล์หรือไฟล์ของของที่ Google มันทำขึ้นมาเองนั่นเองนะ พอเข้าไปตรงที่คำว่าดาวน์โหลดครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้กดไฟล์เนี่ย แล้วก็แตกข้อมูลไปเลย นี่ผมไม่แตกนะเพราะผมแตกไปแล้วก็กดแตกข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไฟล์มันจะได้ไฟล์โฟลเดอร์มาหนึ่งอันนะครับก็ให้เข้ามาในแอป Joiplay ครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดโค้ดนะบางคน Android สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นั่นเองประมาณนั้น ก็ให้เรามากดรูปบวกฮะ เสร็จปุ๊บชื่อเกมนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ฮะบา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 เวอร์ชันไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ให้เรามาดูตรงที่ไอ ตรงไหนนะ ตรง ไอ เอ็ม ไฟล์ ไอแบบ เลือกไฟล์ไฟล์เกมประมาณนั้น ให้กดชูดแล้วก็ให้เลื่อนไปหาตรงคำว่าดาวน์โหลดหรือไฟล์ที่จัดเก็บไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งที่คุณเป็นคนจัดเก็บไว้นะ ให้กดเข้ามาดาวน์โหลดของผมไว้ในดาวน์โหลดแล้วเราก็เลือกชื่อไฟล์ชื่อเกมคือ B บี ที The Mirror สักอย่างเออไม่รู้ นะ เนี่ยเสร็จปุ๊บเข้ามามันจะมีคำว่า เกม ดอท อี เอ็กซ์ อี ก็คือไฟล์เกมนั่นเองครับกดไปเลย เสร็จปุ๊บกด add มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เออก็ประมาณนี้แหละขั้นตอนการดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปแล้วก็ตามหน้าต้นเกมเลยครับประมาณนั้นโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ไปติดตามช่องเรากันด้วยนะเผื่อช่องนี้บินนะ